สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ 11 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนสารคามค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เซียนสารคามเล่ามีแนวทางของเด็กน้อยนะคะพอพี่น้องจำได้บ่คะเด็กน้อยที่เพิ่นสลบไป 7 มื้อ นะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้บอก งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้เขียนให้แต่ว่างวดนี้เมื่อวานนี่เพิ่นเขียนให้3ตัวเม็ดเดียว เด็กน้อยบอกว่าเอาไปซื้อว่าซั่นเพิ่นว่านะคะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะของเซียนสารคามนะคะ แนวทางของเด็กน้อยที่สลบไป 7 มื้อค่ะ สิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ วันนี้มีอันใดมาแจ้งมาบอกเนาะค่ะอาจารย์คะ
มาแจ้งเลขกัน เล็กน้อยครับ
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยคือ
งวดที่ผ่านมาครับ
อันเด็กน้อยคือเด็กน้อยที่สลบไป
เล็กน้อยผู้ที่เคยเขียนให้
อัน7 มื้อน่ะบ่
ครับผม
เออเป็นจั่งใดก่อนงวดมื้อหนึ่งหั่น
ครับไม่ คนหนึ่งหันเขาบ่ได้เขียนให้
โอ้ค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เขาเขียนให้บ่คะ
เขียนให้มันนั่นมาเขียนให้มานี่แม่เขาไปซื้อเลข ลาวเลขหยังนี่ล่ะมันได้อยู่แต่ว่าเขาบ่ได้บอกคน
เขาบ่ได้บอกคน
แม่นบ่ได้บอกไผ
บ่ได้บอกไผเขาเจ้าซื้อเองติ
ซึ่ง มัน ครับซื้อเองครับหมวดของหัน มันไปออกเลขลาว
อืมค่ะ เพิ่นเขียนให้ตัวใดคะ
วันนี้มันก็มาเขียนให้แล้วครับ
ค่ะ เพิ่นเขียนให้ตัวใดคะอันงวดนี้
ที่51ครับ
451ค่ะ
สองตัวมันที่6มั้งที่6
451กับ46ว่าติคะ
ครับ
อุ้ยแม่นอยู่46มันออกบางหนึ่งหันมื้อวันศุกร์ บ่แม่นวันจันทร์นะคะมื้อวันศุกร์มันออก4664พุ่นน่ะค่ะ
มันออกที่664มันออกเลขลาว
แม่นค่ะ อันนี้เด็กน้อยนี่เขียนให้มื้อใดคะ
มันเขียนให้ตั้งมื้อวาน
มื้อวาน
มันว่า เมื่อวานมันเขียนให้ที่ 451
โอ้มื้อวานนี่เขียน
แต่ว่า 46นี่มันเขียนให้แต่ก่อนนั้นแล้วครับ
โอ้ มื้อวานนี่เขียนให้451เนาะ
ครับแต่ว่า46นี่เขียนไว้แล้วแต่ก่อนนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเอามา ให้นำลงมาให้นำหามัน นี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ โอ้คือเขาเขียนนี่46ให้ก่อนแสดงว่าเขียนมื้อวันศุกร์ติที่มันออก4664น่ะเนาะค่ะเนาะ
เขียน นั่นล่ะมันเขียนแต่ก่อนพู้นล่ะครับ
อืม
บัดนี้ก็เลยมาซื้อ ลาวที่เขาเลยได้บนล่างมันต้องมีจั่งใด
เออค่ะ อันเขาว่าจั่งใดล่ะคะเขาอยู่ดีๆเขาก็เขียนให้บ่หรือว่าจั่งใดคะ
ได้ครับซื้อรถว่าติเขาวางดีมันบ่ว่าหยัง
บ่คะ
เขาไปซื้อรถซั่น อยู่ในนี้ล่ะว่าซั่นมันว่า
มะ อันใดก่อนมันคือบ่ค่อยได้ยินแท้อาจารย์ว่าจั่งใดนะคะ
มันว่าอยู่ในนี้ล่ะว่าซั่นไปซื้อเอาโลดว่าจั่งซี้
อยู่ในนี้ล่ะว่าติเพิ่นว่า
ครับผมก็ให้ตัดไว้ให้ FC นำครับตัด
โอ
ออกมานำ
้ ค่ะๆได้ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เขาเจ้าเขียนให้ 451เนาะ
ที่ ครับผมตัดออกมา
อืม
ให้ FC นำครับตัดออกมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าอยู่ในนี้ล่ะว่าซั่นครับ ไปซื้อเอาโลดครับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่ารัฐบาลหรือว่าอิหยังเนาะค่ะเนาะ
ครับเพิ่นบ่ได้บอก
อืม อ้าวแล้วเพิ่นบ่บอกติว่าเพิ่นได้มาจั่งใดอิหยังจั่งใดเพิ่นบ่เว้าสู่ฟังติคะ
บ่ครับเพิ่นบ่เว้าครับ
อืมค่ะๆ
แต่อั่นช่วงแรกๆมันก็ เขียนให้โลดเนาะ
เออ ค่ะ
ครับผม
ลองเบิ่งห่าเที่ยมันมามื้อนี้พร้อมเนาะค่ะเนาะเอาไปรัฐบาลนำเนาะ
ครับ ครับผมครับครับผมไปลอง
อืม ค่ะๆได้ๆ
ครับบ่มามื้อนี้ก็รัฐบาลเอาไปรัฐบาลพู้นล่ะครับมัน
ค่ะ
ครับ ให้ FC เอาไปลองเบิ่ง
ค่ะได้ค่ะ
ครับครับผม
เออมีส่ำนี้เนาะค่ะข่าวที่มาบอกมื้อนี้
ครับครับผมมีตัวนี้ตัวเลขเท่านี้ล่ะครับ
เออ451แล้วก็46เขียนที่เขียนให้เทื่อก่อนนี่เนาะ
ครับ ครับผม
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
โชคให้หมานครับ
โชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนสารคามค่ะพี่น้อง แนวทางจากเซียนสารคาม แนวทางของเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่คะที่เพิ่นสลบไป7 มื้อเพิ่นสลบไป7 มื้อ ที่งวดนั้นเพิ่นบอก187นะคะ187เพิ่นบอกตัวเดียวเพิ่นเขียนให้แม่เพิ่นเนี่ยไปซื้อตัวเดียว งวดนั้นมันออกลาง87นะคะพี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นมาบอกเพิ่นมาเขียนให้มื้อวานนี้เม็ดเดียวก็คือ451นะคะ451ส่วน46เพิ่นเขียนให้อาทิตย์ที่แล้วช่วงมื้อประมาณวันศุกร์นะคะพี่น้องคะแม่เพิ่นก็เลยเอาไปซื้อตำลาวเพิ่นก็เลยถือแต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นมาเขียนให้451เพิ่นบอกว่าเอาไปซื้อเพิ่นบ่ได้ระบุว่าเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็น ตำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ451นะคะ451กับ46 46นี่ออกตำลาวไปแล้วแล้วพี่น้องเนาะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจาก เซียนสารคามแนวทางของเด็กน้อยที่เพิ่นสลบไป7 มื้อนะคะจึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก เซียน สารคามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรนะคะอย่าลืม คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งรู้เรื่องติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของเด็กน้อยที่เพิ่นสลบไป7 มื้อนะคะ มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยยุ่ง แอก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องวันเฮาสุขุสุขนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ